สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองคามากุระครับ คามากุระเป็นเมืองที่มีวัดสวยๆเยอะเลยนะครับ อย่างหลวงพ่อไดบุสุหลวงพ่อโตนะครับ ที่เป็นภาพจำที่ใครๆก็คงจะคุ้นเคยกัน แต่ว่านอกจากวัดดังๆแล้วนะครับ ยังมีวัดที่เป็น unseen วัดเล็กๆ กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งเมืองเลย เพราะว่า คามาคุระก็คือเมืองหลวงเก่า ในช่วงเวลาสั้นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็วันนี้คือผมเคยมาคามาคุระหลายครั้งแล้ว แต่ว่าก็ยังสำรวจไม่หมดเลย ส่วนมากก็จะไปวัดดังๆก่อนนะ มาครั้งแรกๆ พอรอบนี้ได้มีโอกาสได้เดินชิลๆ เดินเล่นๆ สำรวจไปเรื่อยครับ ก็มาเจอวัด ที่สวย วัดเล็กๆที่สงบ อีกวัดหนึ่งชื่อวัด โจจูอินนะครับ Jojuin Temple ถ้านั่งรถไฟเอโนเดน รถไฟสีเขียว รถไฟฟ้า รถรางนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของคามาคุระนะครับ ก็มาลงที่สถานี โกคุระกุจิ เป็นสถานีเล็กๆครับ ถัดจากฮาเซะมา1สถานี ฮาเซะก็คือที่ลงไปไหว้หลวงพ่อโตนะครับ นั่งมาอีก1สถานีครับ โกคุระคุจิ แล้วก็เดินย้อนขึ้นมาในหมู่บ้านนะครับ ในถนนก็จะมีทางขึ้นวัดโจจูอิน เดี๋ยวพาเข้าไปดูวัดเล็กใช้เวลาประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีก็เดินครบแล้ว วัดเล็กมากนะฮะ แต่ว่ามีความเงียบสงบ แล้วความ unseen ของวัดก็คือ เป็นจุดชมวิวที่เห็นชายหาดด้านล่าง เห็นคนที่เล่นเซิร์ฟกันนะฮะ ถ้าใครอยากจะได้ถ่ายรูปสาย landscape เนี่ยถือว่าเป็นมุมลับที่น่าจะลองมา อยากจะให้ลองมานะครับ มาชมกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในวัดก่อน แล้วเดี๋ยวไปชมวิวกันครับ
วัดโจจูอินแต่เดิมสร้างขึ้นในสมัยคามาคุระราวปีคริสต์ศักราช 1219 นะครับ โดยโฮโจยาสุโทกิ เป็นผู้สำเร็จราชการของโชกุนคามาคุระ ได้เชิญนักบวชจากเกียวโตมาขอพรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตระกูล วัดแห่งนี้ยังถูกเรียกว่าหอคอยเฝ้าระวังของยาสุโทกิ เนื่องจากสร้างขึ้นบนยอดเขาที่เรียกว่าโกคุราคุจิ คิริโดชิ ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการป้องกันเมืองคามาคุระนั่นเอง ต่อมาเมื่อเปลี่ยนผ่านยุคมีสงครามมีการสู้รบกัน เพราะว่ากันว่าในช่วงยุคเกนโรคุหรือประมาณปีคริสต์ศักราช 1688 พระภิกษุชั้นสูงยูซอนก็ได้สร้างวัดที่เห็นที่ตั้งอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับ กลายเป็นวัดเล็กๆที่ใช้เวลาไม่นานก็สำรวจได้ครบถ้วนแล้ว แต่จุดขายที่เป็นจุดเด่นที่สุดของวัดโจจูอินก็คือทัศนียภาพ จากบริเวณหน้าวัดที่มองเห็นชายหาดด้านล่างนั่นแหละครับ
ออกจากวัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพอออกจากวัดมาจริงๆก่อนเดินเข้าวัดก็เห็นแล้วนะครับ เป็นวิวของทิวทัศน์ที่ชายหาดนะครับ <coughs> อยู่ข้างหลังผมนี่เอง นั่นแหละครับ ที่เห็นอยู่ลิบๆนั่นแหละครับ เป็นชายหาดแล้วก็ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นกล้องที่ซูมให้ดูนะครับ แต่อันนี้ดูภาพกว้างๆก่อนแล้วกันว่าจากวัดเนี่ยเราเห็นวิวชายหาดได้ยังไง แล้วเดี๋ยวถ้าซูมเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นบรรดานักเซิร์ฟนะครับ กำลังเล่นเซิร์ฟกันอยู่ เพราะว่าที่คามาคุระหรือว่า เมื่อจังหวัด คานากาวะเนี่ยนะครับ ก็มีเสียงเครื่องบินบินเข้ามาด้วย ที่จังหวัดคานากาวะนะครับ ที่เมืองคามาคุระเนี่ยครับ ก็เป็นแหล่งเซิร์ฟนะครับ เมืองพักผ่อนริมทะเลชื่อดังที่คนโตเกียวหรือว่าคนใกล้ๆอาจจะมาพักผ่อนกัน แล้วก็จุดนี้ก็ถือว่าจุดถ่ายภาพที่เรียกว่าเป็น unseen เล็กๆของคามาคุระแล้วกัน คือไม่ mass นะครับ ตั้งแต่เดินมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งด้วย 1 คนถ้วน นอกนั้นมีแต่คนญี่ปุ่นล้วนๆครับ